พวกมึงพากูมาที่ไหนวะเนี่ย
เดี๋ยวก็รู้
รีบๆตามมาเถอะ
พวกบ้าชัด
หวัดดีเซนทรัลวันเนิร์ดแต่เซนจะมาช่วยพวกนายเองอะนะ
ๆไอ้จะช่วยอะไรพวกเราได้นายมันก็แค่อีมุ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 
แล้วพวกนายจะเสียใจ
ฮ่าฮ่าเป็นไปไม่ได้หรอก
ไอ้แก่นั่นทำอะไรวะโคตรเนิร์ดเลยอะ
ก็มันเนิร์ด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงมึงเป็นไรก่อนหุบปากจะจบคลิปแล้วกูขี้เกียจละ
โอเคก่อนจะปิดคลิป ก็ขอบอกก่อนเลยนะว่า ผมจะไม่ทำคลิปตอนวันเสาร์แล้วก็วันศุกร์วันอาทิตย์ด้วยนะ